สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit T-Rex Pro นะคะ ของคุณ Bankk Danai นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา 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 อันนี้เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็เลื่อนลง นี่นะคะ นี่นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ